บาดนี้
โดยรวมกันทั้งหมดเป็น 3,394,000
อ๋อ 3,394,000 เป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เป๊ะจังได๋ของแนว <laughs> บอกไอ้ทางท่านหมอมันว่าอุ่นมีงบแต่ 3,400,000 พี่น้องเอ้ยเนาะหมอเพิ่นก็เลย ลบยาออกเนาะ
แม่น
เพราะว่าหมอเพิ่นจัดยา
คือแนวเรานี่ยังบ่ทันสามารถจะฝังเข็มได้เนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อของเรามีแค่น้อยเดียวเนาะฝังเข็มแล้วเราให้สิปวดนะเนาะเราเลยบ่ได้ฝังเข็มมีแต่ว่าใส่ยาบำรุงนั่น
ว่าไงเราบ่ค่อยมีเนื้อเนาะ
แม่น
มีแห้ง
มีแห้งแล้วสิพากลับบ้านก็ได้บัดนี้เด้อ เมื่อเฮือนเนาะ ลูกถามหาเราบ่จักบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นบ่ตัวนี้
ทองอย่างเราทองยา
แม่นบ่ของข่อยบ่
แม่น
เดี๋ยวกันจ้องอยู่นี่เพื่อนำทางฝนตกนี่เด้อ
ยังหยดอยู่ได้ก่อยบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยว
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ คำมืดตื่นตา พามาเพื่อนมาชาติมาปึ๊บ ขาเด้อขาเด้อ ฮึบ
ฮึบโหลดลงชีวิตนี่
ตายแล้ว
เอ้า เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผู้ย่อกับป่วยพี่น้องเอ้ย
ผู้ย่อกับป่วย นั่งลงก่อน
ค่อยๆค่อยๆลงนำกันได้หั่นพี่น้อง
กินของแม่วิเด้อ ของหิวหนึงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งแพทย์เพาะทั้งแพทย์หมออย่างเราบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย นี่เด้อนี่รูดออกมาก่อนนี่ ฉีกนี่บอลฉีกเด้อ โอเคโอเคกันมา อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็เข้ามาฮอดคลินิกแล้วในเวลา5 โมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะอุ่น อันนี้นัดกับแพทย์กับหมอแล้วก็ทางแม่น้องวิกับบอลแลมโบ้เพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้กลับบ้านเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า งบในการรักษาเนาะก็คือวุฒิแจ้งไปนั่นแหละมีอยู่3.4 ล้าน เนาะ ก็แม่เพิ่นให้เพิ่มมาอีก1,000 บาทแต่ก็ยังบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ส่วน1,000 บาทนั่น บ่บุญสิซื้อแนวบำรุงเนาะ บำรุงยาบำรุงเพิ่ม ที่บอกกับหมอตื่มนะเป็นยาบำรุงหมอจัดให้แล้วล่ะบ่หรือว่าจังใดเนาะแล้วก็ซื้อพวกนม พวกเนื้อหยังอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะต่างๆที่มาบำรุงร่างกาย ให้กับแม่น้องวิเพิ่นเนาะ จะได้ก็ติดตามชมกันอีก ในมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยแต่ตอนมื้อนี้มาเบิ่งทางน้อง แม่น้องวิแล้วก็บ้านลำโบเพิ่นเป็นจังใดเนี่ยเนาะเอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อ ขอกล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันเนาะในนามสะพานบุญขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจ ป้าลุงอาเบิดสุผู้สุคนที่ให้เกียรติติดตามนะครับชม เป็นกำลังใจให้กับ ลุงและน้องเขยเนาะเดินมาตลอดพี่น้องกันเนาะไปเบิ่งนำกัน สบายดี ใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่นเห็นบ่ สบายดี
โดยเนาะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของทั้งสองคนเด้อนางวีกับท้าวปิ๊บเนาะเจ้า
เจ้า เลย
รายละเอียดตามนี้เลยเจ้า
อันนี้ของแม่น้องวิเพิ่นเนาะ
แม่นละเจ้า
รวบรวมตัวนี้
แล้วก็รวมอยู่ตัวนี้เนาะยอดรวม
อ๋อล้านของแม่น้องวินี่1,950,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ยอดรวมของท้าวปิ๊บ
ส่วน ของท้าวบิ๊ก1,444,000รวมกันเลยป่ะเนี่ย
โดยรวมกันทั้งหมดแล้วเป็น3,394,000 บาท
อ๋อ3,394,000เป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป๊ะจังได๋ของแนว <laughs> บอกไอ้ทั้งทานหมอมันว่าโอ้มีงบแต่3,400,000พี่น้องเอ้ยเนาะหมอเพิ่นก็เลย ลบยาออกเนาะ
แม่นล่ะ
เพราะว่าหมอเพิ่นจัดยา
ลบยาออกแล้วก็จำนวนเงินก็คือแนวเรานี่ยังบ่ทันสามารถจะฝังเข็มได้เนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อของเรามีแต่น้อยเดียวเนาะฝังเข็มแล้วเราแฮ่งสิปวดนะเนาะเราเลยบ่ได้ฝังเข็มมีแต่ว่าใส่ยาบำรุงเท่านั้นกล้ามเนื้อ
อ๋อ อ๋อ ว่าไงเราบ่ค่อยมีเนื้อเนาะ
แม่นๆกล้ามซี้นเราเหี่ยวหมดแล้ว
เหี่ยวมาแล้วเนาะ
เนาะลีบแม่นล่ะตัวนี้มันเวลาหลายปีแล้วก็คือยามว่าอยู่ในเรือนอาจจะบ่มีอาหารบำรุง ดีบ่หรือว่าใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น บ่มีอาหารเลยแหละ
แม่น
<laughs> เอามีแต่คอยบำรุงกันไปพี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 3,394,000ให้3,400,000ทอน6,000กีบพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วเนาะ สูสีพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่าทั้งแม่น้องวิแล้วก็ทั้งบาลัมโบ ทั้งบาลัมโบเพิ่นนี่1,444,000ส่วนทั้งแม่น้องวิ1,950,000พี่น้องเอ้ยเนาะ รวมกันก็ตกพอดีประมาณ5,000บาท โดย
โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เป็นผลกวดเนาะผลกวดกับวันนั้นเด้อเดี๋ยวว่าไว้อยู่ด้านหลังเนาะเนาะ
โดย
โอเคเนาะ โอเค โอเค โอเค
ส่วนยาหยังก็เรียบร้อยไปแล้วเนาะ
โดยเอาประกอบให้เราแล้วเนาะ
อ๋อให้เพิ่นเรียบร้อย
โดยให้กินตามที่เขาวางให้เด้อ
โอเคโอเคขอบใจท่านหมอหลายไม่ได้สิพาเพิ่นกลับบ้านก่อนเด้อ
โดยได้
โดย ใช่พี่น้องครับ พอดีฝนเช้าสบายดี พาเพิ่นกลับบ้านก่อนเด้อขอบใจหลาย สบายดี เป็นจังไดบ่าวลำโบคือบ่เห็นไอบาดนี้เนาะ
บ่ได้อายแล้ว
เงียบเลยป้อหาย ปานปิดถิ่มพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจังไดไข้แน่ขึ้นบ่
โดยใช่นะมันหนักแต่หัวชื่อ
นะแต่หัวซื่อบ่เป็นหยังเมื่อกินยาพักผ่อนแล้วก็เศร้าแล้ว มันการไอมันไข้แน่แล้วโอเคเนาะ
โดย
มันทรมานเนาะการไอน่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น้องวิ สบายดี
แล้วก็
พวกเขาหวานเขายาแล้วก็หน้ามีสีมีสันขึ้นแล้วเนาะ มาทำอิฐอยากเหลืองเนาะอยากจืด
สารอาหาร
มีแห้งแล้วบ่ มีแห้ง ใส่พี่น้องฟังเสียงเพิ่นก่อน มีแห้งแล้วเนาะ
เออมีแห้ง
มีแห้งแล้วสิพากลับบ้านก็ได้บัดนี้เด้อ
เออ
เมื่อเฮือนเนาะ
เออ
ลูกถามหาเราบ่จักบัดนี้เนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะสิพากลับบ้านเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เจ็บบ่เพิ่นซักยาเจ็บบ่ เจ็บบ่เพิ่นแทงเข็มเจ็บบ่ เจ็บบ่
เจ็บเว้ยเจ็บน้อย
เจ็บจะน้อย <laughs> โอ้ยเนาะ เจ็บแล้วก็เศร้าแล้วพาเมื่อเด้อมาหากินข้าวกินน้ำอยู่เฮาพุ่นเนาะ
เออ
มีฮอดกล้ามเนื้อเนาะ มีฮอดซี่
หมอเพิ่นสิ ฝังเข็มเนาะแต่ว่าหมอเพิ่นว่ามันบ่มีเนื้อเนาะมันมีแต่หนังกับกระดูกแต่มันได้ให้เราเจ็บเนาะ เซลล์มันกล้ามเนื้อเรามันเหี่ยวหมดแล้วพี่น้องเนื่องจาก เป็นมาหลายปี <laughs> ไปซะเนาะฝนก็เซาตกพอดีจังหน่อยฝนมาแล้วมันสิ อันนี้เนาะพากันกลับบ้าน <laughs> ให้อุ้มเพิ่น
ให้ดูให้ บำรุงเอาบำรุงอยู่เพื่อนเอา ผิวเราก็ดำขึ้นมา นี่เด้
พวกยาพวกหยังเอาแล้วเนาะ
บ่แม่นขาวขึ้นดำขึ้น
โดย
ย่างไปลองถามอ้ายเพิ่นเบิ่ง
บ่แม่นบ่ตัวนี้
ทงอย่างลาวทงยาลาวไปสอบ
แม่นบ่ของข่อยบ่
แม่นแม่น
เพิ่นอธิบายให้
ยังลาวสิมา
เดี๋ยวเพิ่นอธิบายนำหลังเนาะโอเค ไปไปขึ้น ปึ๊บ นั่งดีๆ ไปในพวงฝนหยุดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เดี๋ยวตัวนี้ไว้
จ้องได้มีบ่ เผื่อฝนโอกาสอยู่
เฮ้ยคันจ้องอยู่นี่ เพื่อน้ำทางฝนตกนี่เด้อ
ตั้งไว้ ยังหยดอยู่เล็กน้อยบ่เป็นหยังดอกเก็บไว้ เดี๋ยว มีแต่เข้าไปพังเบิ่ง
เด้อโอเค
ยา
โอเคโอเค อ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขึ้นมาในรถในรางแล้วเนาะสิพา ทางแม่น้องวิเนาะแล้วก็บ่าวแลมโบ้สามคน สามอ้ายเอ้ยน้องเนาะ สามเอื้อย สามเอื้อยน้องเนาะ เพราะว่า เอื้อยน้องวินี่เป็นเอื้อยใหญ่เนาะที่สองแม่น้องวิที่สามแม่บ่าวแลมโบ้เนาะอ้ายน้องกันสามคน กลับบ้านก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็ปล่อยๆลงมาเนาะสิพาไปส่งอยู่เรือนก่อนแล้วก็สิไปอธิบาย เรื่องกิน ยงกินยาให้มัน ถูกต้องเนาะเวลาถือเวลาเนาะ จังได๋สิ แนะนำเพิ่นเติมพี่น้องเอ้ยเนาะจัง เมื่อพักผ่อนไปพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันอยู่เรือนอยู่ซานแล้วพุ่นแหละขออนุญาตขับรถขับลางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำมืดตื่นตา พามาเฮือนมาชานมาอึ๊บ
เอาหักเลยหักเลย
ฮึบโอ้ย
มืดมาฮอด
โอ้จนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเราบ่มีคนใต้ไฟซ้ำเนาะ
เลย
มาป้าลงมา
ใช่อ่ะ ไม่ใช่เงี้ยคืออ่ะ
เอาให้ป้ามันลงมาก่อน ป้ามันขึ้นไปใต้ไฟถ่าก่อน
น้ำมายามา ก็คือเปิดไฟถาเด้อตาเด้อ
<coughs> ปะเอาเลย อย่า
ฮึบ
เราโหลดลงคือเว้นนี่เนาะ
ฮึบ เออ
ปะเอา
<laughs> มืดแท้นี่พี่น้องเลยเนาะ
ไหนนะพวก
ใช่เลยมันหนักแต่หัว
บ่เป็นหยังจักหน่อย
กินยาเด้
เลย
กินยามันยังมันเมายาอยู่
ตอนแรกเมื่อกี้นี่เพิ่นให้กินแล้วบ่
เลย กินแล้วช่องเถื่อ
โอเคมีแต่มื้ออื่นพุ่นละบัดตอนเช้าเด้อ
เลย
เพิ่นอธิบายจะฟังหน่อยติเรื่องยานี่
ยังไม่ทันนะ
โอเคเดี๋ยวเราสิอธิบายฟังจักหน่อยเด้อ
เลย
มืดครับ
เอื้อยเราซื้อหยังก็เราลืมล่ะ
ชมปอง
เอื้อยสมปอง
เอ้ยชมปอง
ฮอดเฮือนแล้วเด้อ
จะเอาไงเจ้า
นอนเย็นสบายเนาะอยู่หลังเนาะ โอ้ยผู้พี่น้องเอ้ย
ตากฝนหน่อยนึง
ถ้าฝนนิดนึงแต่ว่าเศร้าแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย
ฝนหยุดแล้วเด้ ได้อยู่
มาฮอดแล้ว โอ้ยคน
ใต้ไฟดอกนอกนี่เด้อยาย
เออ
ดอกนอก ตายแล้ว
เอ้า
เออ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผู้ย่อกับป่วยพี่น้องเอ้ย
ไป ผู้ย่อกับป่วย
เลย
โอ้ย
นั่งลงก่อน
ค่อยๆค่อยๆลงน้ำกันได้หันพี่น้องเอ้ย
เลย
ไป ไปใช้ทางลุงมา
ละ ยาขึ้นดา
โอ้ยพี่น้องเนาะคำมือตื่นตาแหละ
เอา
ไป
อุ้มขึ้นก่อน
cái chân nó ăn bao nhiêu lại rồi คนเส้นเดินนาน อ่า
บ่มีไฟที่นอกๆติ
เลย
บัดอยู่ห้องทั้งลุ่มแมงวิได้สามีบ่
มี
มีแหละไปเปลี่ยนหมุนตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ได้บ่
เลย
ไปหมุนมาใส่เด้อ
เออ
อยากแจ้งแน่
มันอันนี้
เออ
มันเพแล้วดอก
ฮอดแล้วบัดนี้เนาะ ไปหมุนดอกลางมาใส่ดอกเทิงเด้อบาโรบอเด้อ
เลย เลย เอาไปเลย
ฮอดเฮือนน่ะเด้อเอ้ยสมปอง
รักเยอะ
เออต้องเราจะไป
<laughs> ฮอดแล้วเนาะ กินแล้วบ่ข้าว เพิ่นป้อนแล้วบ่มื้อแลงนี่ กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้วข้าวแล้ว
เพิ่นเอาให้กินแล้วเนาะ
เลย
ทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นป้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่ว่าบุญซื้อไปวังเว้นนี่ก็แม่นว่าบุญซื้อไปต่างหากเนาะ
ใช่เกินมาก็ไอ้ตา เออเบื่อ
เปลี่ยนก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเปลี่ยนหลอดฟืนหลอดไฟก่อน <laughs> มืดอึกคือ
ป้ามาเอาอันนี้ ปากมอน มีแต่เจ้านี่แหละเนาะ
แต่บนสิอธิบายเนาะการกินยาให้ทาง บอลแลมโบ้แล้วก็ทางเอื้อยแม่น้องวิเพิ่น อันเด้
พี่น้องนี่ปะกันบ่ได้ขาดกันบ่ได้ ยามเจ็บยามป่วยยามไข้ ก็ยังบ่มุม
เออโอเค
พี่ยุ่มน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แจ้งควบเลยบาดนี้เนาะ
เลย
คือ เนาะเพิ่นก็เบิ่งแต่หูแต่ตาแล้วว่าซั่นซะ
อ่ะโอเคจะหน่อยเอาบุญขึ้นมาเด้อเอาบุญขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึง
เลย
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องเลย อธิบายให้ครับโอ้ย เปิดมือเลยบัดนี้เนาะ
ได้หมดมือเลย
ไปนอนเบิ่งไปนอนห้องแอร์
เลย
เย็นบ่
เย็นแล้ว
นอนห้องแอร์เนาะ
เลย
เคยได้นอนอยู่บ่ห้องแอร์
บ่เคยไปเลย ทีเดียวนั่นเลยจะไป
ครั้งแรกในชีวิต
เลย
ไปนอนห้องแอร์
เลย
เนาะ ขออนุญาต นิดไม้หน่อยเด้อ ไอดูนั่นนี่อย่าลองติดลูกติดเต้าอะไร
เลย
ถ้าเป็นไปได้กันนี่ใช้ผ้าอัดปากเด้อ
เลย
เพื่อความป้องกันบ่ให้ติดลูก
เลย
เพราะว่าเป็นหวัดเป็นไอนี่มันติดกันง่ายๆ เนาะ
ลูกก็เป็นเลยเด้ลูกเนี่ย
หากมันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเลยเนาะ คือแม่น้องนิวอยู่เฮือนน่ะแม่น้องนิวเป็นลูกก็ต้องเป็นนำอยู่แล้วเพราะติดกันตลอดเด้
เลย
แต่ว่าก็ระวังไว้เวลาเด็กน้อยเป็นนี่
เลย
มันยากกว่าผู้ใหญ่ อันนี้ ผลกวดของแม่น้องวิ อันนี้ผลกวดของบาลัมโบ
เลย
ได้ใบ ยองย่อแหละ
เลย
<laughs> เนาะ และส่วนนี้วันนี้พี่น้องกันเนาะบุญสีอธิบาย ให้กับแม่น้องวิ ยากินของแม่น้องวิเด้อ ผงหิวหนึ่งเลยพี่น้องเลยเนาะ
เลย
ทั้งแพทย์หมอเพิ่นจัดยาให้กิน เป็นยาสนิทน้ำ เพราะว่าสิจัดยาเป็นสนิทแคปซูล แบบมิดนะแม่มัน น้องวิญาติเรากินลำบาก
เลย
เรากินกลืนยาก
เลย
เนาะแล้วมันสิเฮ็ดให้อาเจียนออกมาหากออกมาเพิ่นก็เลยเอาสนิท เป็นซองเป็นน้ำให้กินง่ายเด้อ
เลย
เวลาแม่ เอื้อยกองเนาะ
เลย
กองมาซื้อแล้วนี่
นี่นะ
บ่ซื้อพุ่น
เอ้ยปางง
ฮะ
ปางง
ปางงอง
เลย
ปางงองเด้อ เวลาให้ยาเพิ่นกินนี่ มันจะมีบอลสีกนี่สีกนี่เด้อ
แจกแกฮะ
สีกปุ๊บแล้วก็ บีบให้เราอาปากแล้วก็บีบใส่ปากก็ลงให้เรากลืนกิน
ไม่ต้องบอกอัน
นี่ มันจะเอาตัวอย่างมาเบิ่งก่อนเดี๋ยวเราบูฮูพี่น้อง
นะ
นี่เด้อนี่รูดออกมาก่อนนี่ สีกนี่มีบอลสีกเด้อสีกออกปุ๊บ แล้วก็บีบ ให้เราค่อยกินทีละหน่อย
เลย
บาดนี้ เพิ่นให้กินหลังอาหารจ้า ส่วนอาหารส่วนข้าว อาหารการกินเครื่องบำรุงมื้ออื่นมาบุญสิซื้อมาให้มื้อนี้บ่ทันเด้อ
โดย
มื้ออื่นตอนเช้าบุญสิหาซื้อเลาะตลาด เพราะว่าเงินทางแม่ตะวันรัฐเพิ่น เพิ่มมาอีก 1,500 พี่น้องเอ้ยเนาะ มีงบนำบุญตอนนี้ 1,500 บ่บุญสิเอาไว้ซื้อเครื่องบำรุงเนาะ
โดย โดย
ปลาเนาะที่มันกินง่ายเนาะ
โดย
ปลา ไปพวกบำรุงเลือดอิหยังนั่นแหละร่างกายเราหั่นล่ะพี่น้องเนาะพวกปลาอิหยังนั่นแหละชิ้นหมูชิ้นหมูเด้อ นี่ อันนี้มัดนี่นี่ เรากินข้าวแล้ว ตอนเช้า กินข้าวตอนเช้าแล้วให้เรากินยา
งวดเท้ามุมจะเอาจะไกล
แล้วก็ตอนแลงซำนี่เรากินข้าวแล้วก็ให้เรากินยา
งวด
ว่าง่ายๆเช้าหนึ่งแลงหนึ่ง
โดย
แล้วก็อธิบายเราฟังเด้อ
โดย
2 4 6 8 10เนาะมันมีอยู่10กำหนดหามื้อพี่น้องเอ้ย
โดย
หามื้อแม่นเบิดยานี่ เพราะว่ากำหนดของแพทย์หมอเพิ่นบอกว่า10มื้อแต่ว่าเงินเฮาบ่พอ นี่เด้อเช้าหนึ่งแลงหนึ่ง จื่อเด้อ นี่เช้าหนึ่งแลงหนึ่ง
โดย
อันนี้ก็คือกัน หลังอาหาร
โดย
เช้าหนึ่งแลงหนึ่ง
โดย
นี่บิดตัวนี้คือกัน
โดย
บิดออกออกเช้าหนึ่งแลงหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือกัน เช้าหนึ่งแลงหนึ่ง
โดย
อันนี้เป็นเม็ดสีดำเลยไอ้น้ำสีดำน่ะสีแดงเด้อ
โดย
เช้าหนึ่งแลงหนึ่งเด้อ
โดย
อันนี้ก็คือกันเช้าหนึ่งแลงหนึ่ง นี่ มันเป็นซอง
อ่า
อันนี้เป็น แบบผงเลยตัวนี้เด้อ
โดย
เป็นผง เป็นผงแล้วก็ คนผสมน้ำ
โดยโดย
ให้เรากิน เด้อ
อ่า
เช้าหนึ่งแลงหนึ่งคือกัน
จะเป็นอะไรหอมเลย
อันนี้ก็มีตัวนี้ เช้าสอง ตอนเช้าให้เรากินสองอันนี่
อ่า
นี่สีส้มนี่เด้อสีนี่เด้อ
โดย
นี่
ในบ้านเลยนะ
มันมี มันมีเขียนบอกอยู่
อ่า
เช้าสองแล้วตอนเที่ยงหนึ่งตอนแลงหนึ่ง
โดย
ตัวนี้เด้อ
เจอบาร์เจอบาร์ฮะ
อันนี้เป็นยาน้ำ เป็นยาขวดยาแก้วนี่เด้อ
โดย
นี่ เพิ่นเขียนบอกว่าให้กินประมาณ500มิลลิลิตร นี่500มิลลิ
โดย
ยินน้ำใส่หามันเพียงพอนี่
โดย
ตัวนี้ตัวอันที่สองนี่
500นี่
500นี่เด้อ
โดย
นี่เปิดออกนั่นนี่ นี่ ถอกใส่ มันได้ซ้ำ500เด้อ
โดย โดย ได้มาฮะ ได้ละ500ฮะ
เช้าหนึ่งแลงหนึ่งเด้อ
โดย
เบิดตัวนี้ของแม่น้องวิเอาใส่ถุงไว้เด้อ
จะต้อง
ใส่ถุงไว้ พยายามให้เรากินข้าวเรากินยาตรงเวลาเนาะเพื่อให้มันบำรุงเรา
โดย
มันดีขึ้นกว่าเก่า
โดย
บัดนี้ของบาลัมโบ้บัดนี้เด้อ เบิ่ง นี่ <laughs> บาลัมโบ้ ตอนเช้ากินข้าวแล้ว กินตัวนี้เม็ดหนึ่ง
โดย
เด้อนี่มันเขียนบอกเลขหนึ่งนี่
โดย
ตอนเช้าหนึ่ง
โดย
แล้วก็ตัวนี้ตอนเช้าตอนแลงอย่างหนึ่ง
โดย
แล้วก็ตัวนี้ตอนเช้าตอนแลงอย่างหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เช้าสองแลงสองนี่เลขสองอยู่ว่าเช้าสองแลงสองตอนเที่ยงบ่ต้องกินเด้อ
โดย โดย
แล้วก็ตัวนี้คือกันเช้าสองแลงสอง เด้อ
โดย
จื่อได แล้วก็ตัวนี้เช้าสองแลงสอง
โดย ตีเลขช่องนะ
จื่อเลขสอง
โดย
อันนี้ยาอม
ยาอม
เวลาจะเป็นไอไอแห้งนะอมโลด
โดย
อมเม็ดหนึ่ง
โดย
นี่เจ้าสินอนเจ้าไอแห้งนี่จะอม
โดยโดย
อมแล้วก็นอนเลยเด้อ
โดย
ตัวนี้เช้าหนึ่งแลงหนึ่งหลังอาหารคือกัน
โดย
จื้อไว้ให้กินข้าวก่อนจึงกินยาเด้อ
โดย
มันจะบ่กัดกระเพาะเด้อ
โดย
ของเจ้านี่ร้ายกว่าแม่น้องวิอีกเนาะ <laughs> สรุปว่ายาเป็นโบ้ร้ายกว่า แม่น้องวิอีกพี่น้องเลย <laughs> แล้วก็ตัวนี้ ตัดหัวออก ให้อมม้วนปาก
โดย
ถมถิ่ม
โดย
ตัวนี้เด้อ
โดย
บ่ให้กินได้
โดย แล้วกินโด
บ่กินตัวนี้
โดย
ให้ม้วนปาก
โดย
ถมถิ่ม
โดย
เด้อ
โดย
ตื่นเช้ามาเนี่ย ม้วนปากโลดตัวนี้
โดย
เด้อ มันเป็นยาฆ่าเชื้อ เนาะ
โดย
จบของเจ้าเอาไว้
โดย
จื่อเด้อ
โดย
ส่วนนี่เพิ่นเพิดเอาไว้เปลี่ยนให้เราเด้ออันนี้ใส่พวกมีแหละใส่มันจังบ่มิ้นเจ้าเองนั่นแหละเนาะ
ได้ ได้
ส่วนเรื่องอาหารการกินมื้ออื่น เนาะ
โดย
แม่ธรรมรัตน์เพิ่น เอาเงินมาเพิ่ม 1,500 พี่น้องเนาะ เอาไว้ ใช้จ่าย กินอยู่เนาะแล้วก็มีแม่ท่านหนึ่งเพิ่นอยู่ทางประเทศญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยากโอนเงินมา
โดย
สมทบเพิ่ม 2,000 บาท แต่ว่า ยังหา วิธีโอนอยู่มัน โอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะหาบัญชีแล้วบ่บุญส่งไปให้เนาะ
โดย
โอนบ่ได้พี่น้องจักมันเป็นหยังเนาะอันนี้เขาต้นปลายสาเหตุจะเกิดจากหยังโอนก็บ่เข้าใจคือกันตัวนี้เนาะ ปกติก็โอนได้อยู่เนาะทีนี้โอนบ่ได้เอาบุญเอาบัญชีน้องสาวอยู่ไทยเอาให้ก็บ่ถือ เอาบัญชีบ่ตูนไปก็บ่ถือเอาบัญชีแม่น้องเชอไปก็บ่ถือพี่น้องบ่ได้บ่ มัน เกี่ยวข้องกันยังบ่บุญก็ยังบ่เข้าใจตอนนี้เนาะ จะได้ขอบบุญคุณของแม่ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเนาะที่จะชดช่วยเนาะ เอาให้ทางบาวแลมโบ้ เอื้อยเนาะ ขอบใจให้บาวโบ้ขอบใจก็ได้ขอบใจทางแม่ทวรัตน์เด้อ
โดย โดย โดยขอบใจเด้อแม่
ละมือละมือ
มาซอยน้องบ่าวโมเด้อกับแม่น้องวิเด้อตอนนี้ต่อไป ให้ร่ำให้รวยเด้อตอนนี้ต่อไปให้ยืนให้ยาว นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนสาธุ
สาธุเด้อ มีแต่ฝากทั้งแม่น้องวินั่นแหละเนาะแม่น้องอันนี้
โดย
คือกองเนาะ
โดย
ฝากเบิ่งแม่น้องวิเพิ่นอย่างใกล้ชิดนี่เด้อ ตอนระยะเพิ่นกินยาคุมให้กินยา
โดย
เพราะว่าราคายานี่บ่แม่นถูกๆเราต้องกินให้มันตรงเวลาเนาะ
โดย
เบิด3 ล้านกว่าพุ่นเด้
โดย
เนาะ บ่แม่นถูกๆเลยยาเด้อ
โดย
กินให้มันเรามีแฮงเราหั่นแหละเจ้าคือกัน
โดย
กินให้ตรงเวลาเพราะฉะนั้น
โดย
เจ้าสิ ทรมานเองเจ้าหั่นแหละเด้อ
โดย
มีแต่เท่านั้นแหละบุญก็สิมื้อหาพักผ่อนละเมื่อละมื้อนี้เด้อ
โดย โดย
มื้ออื่นจักสิมาหาอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดย ยังบ่ทันกินข้าวบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกินโลดโอ้บุญกินมาละ
โดย
อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ในเฮือนนี่แหละ
โดย โดย
เพื่อมีโอกาสถือนี่ไปนำให้เพิ่นเบิ่งคืนไว้ไปต่อยาต่อหยังเผื่อมีเงินมีคำมื้อหน้ามื้อในเนาะ
โดย
ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้อทางแม่ทวันรัตน์ที่ให้ทางบ่าวบุญสาละวันมาเป็นสะพานบุญ